ในโอกาสที่เราจัดกิจกรรมปั่นหรรษาที่นครพนมเพื่อ ที่จะส่งทีมนักปั่นไปประชุมลูกเสือโลกครั้งที่ 23 ที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ 14 กรกฎาคม 2558 นี้นะคะก็เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์เส้นทางจักรยาน ประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของจังหวัดนครพนมที่เป็นเมืองแห่งความสุขเมืองแห่งจักรยานนะคะเพราะนั้นก็ขอเชิญทุกท่านค่ะที่ มีหัวใจนักปั่นนะคะพร้อมด้วยจักรยานคู่ใจเนี่ยมาปั่นหรรษาที่นครพนมได้ทุกเมื่อนะคะตลอดทั้งปีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โครงการพาฝัน คิดถึงสมเด็จย่าพาฝันไปงานชุมนุมลูกเสือโลกที่ยามากุจิ ครับญี่ปุ่น ปีนี้เนี่ย ทางสโมสรลูกเสือสมเด็จพระศรีนครินทร์ ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระพี่นาง ได้จัดโครงการเป็นกรณีพิเศษก็คือว่า จะมีนักปั่นจักรยานประมาณ 5 ท่านนะครับที่จะปั่นจักรยานผ่านจากออกจากชายแดนเราที่นครพนมเข้าลาวนะครับสปป.ลาวจากนั้นก็จะผ่านขึ้นไปที่เวียดนามนะฮะ ทำหน้าที่เป็นทูตสันติภาพหรือ Messenger of Peace นะครับทั้งลาวและจีนเนี่ยจะไม่มี ลูกเสือนะครับที่เวียดนามเราจะมีทีมลูกเสือเวียดนามมาต้อนรับนะฮะแล้วจากนั้นจะไปลงเรือที่ชิงเต่า ข้ามไปเข้าค่ายลูกเสือชุมนุมลูกเสือโลกที่ ค่ายยามากุจิที่หาดฮิราร่า นะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยเราวางแผนกันมาเมื่อ ตอนที่เราไปประชุมสมัชชาลูกเสือโลกนะครับ เมื่อปีที่แล้วที่สโลวีเนีย เรานั่งวางแผนกันตอนที่ นั่งรถไฟจากเวียนนาไปกรุงซาเกรบนะครับความริเริ่มนั้นเริ่มจากท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์ยงยุทธวัชรดุลนะครับตำแหน่งของท่านก็คือประธานชุมนุมลูกเสือชาวพุทธโลก นะครับและนายกสโมสรลูกเสือสมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระพี่นาง ครับ เราแบ่งเป็น 2 ทีมนะครับ ทีมพาฝันปั่นจักรยานไปชุมนุมลูกเสือโลก จะไปทางด้าน surface ก็คือขี่จักรยานไป ส่วนอีกทีมหนึ่งซึ่งเป็นผู้อาวุโสเนี่ยก็จะบินไป พวกนี้ก็คือ ทีมสานฝันชุมนุมลูกเสือโลกที่ ยามากุจิ เราจะไปพบกับลูกเสือที่นั่นนะครับ ในการนี้เนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากสเกาต์โรเทเรียนนะครับสมาคมโรเทเรียน นะครับแล้วก็จากอีกหลายหน่วยงานนะฮะที่ผมอาจจะจำได้ไม่หมดครับ ครับ
นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขึ้นบนเวทีด้วยนะคะ ท่านศาสตราจารย์แพทย์ยงยุทธวัชรดุลราชบัณฑิตนะคะกรุณากล่าวรายงานต่อท่านประธานค่ะเรียนเชิญค่ะ
นายกก่อตั้งสโมสรโรตารี่กรุงเทพบางลำพูในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และมีจิตสาธารณะ ส่งเสริมให้เยาวชนของชาติ เป็น เยาวชนที่จะเป็นพลเมืองดีต่อไปในอนาคต ในเส้นทางที่เราเริ่มต้นจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานครเมื่อวาน ต่อจากนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่จะข้ามเขตแดน
วัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมขอชื่นชมกิจการนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับเป็นกิจกรรม ปั่นหรรษาที่นครพนมนะครับเพื่อส่งนักปั่น และกิจกรรมเผยแพร่รณรงค์หลักธรรมาภิบาลในจังหวัดนครพนม ของโครงการ ถวายสมเด็จย่าพาฝันปั่นจักรยานไปงานชุมนุมลูกเสือโลกครั้งที่ 23 ที่ประเทศญี่ปุ่นในวันนี้ จากการกล่าวรายงานนับเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับว่าเรามีโอกาสที่จะนำชื่อเสียงของประเทศไทยไปสู่นานาอารยประเทศนะครับโดยใช้ลูกเสือนะครับเป็นกิจกรรมต่อเนื่องมีท่านหนึ่งนะครับที่มีจิตใจแห่งการเป็นนักปั่นนะครับแม้ร่างกายจะพิการนะครับก็ขอชื่นชมในที่นี้ด้วย นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้เกียรตินะครับมาในโอกาสนี้นะครับก็ขอ ให้การปั่นจักรยานในครั้งนี้นะครับดำเนินไปด้วยดีนะครับแล้วก็สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์นะครับแล้วเดินทางโดยปลอดภัยทั้งไปและกลับ และให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง บัดนี้ได้เวลาสมควรนะครับผมขอเปิดกิจกรรมปั่นหรรษาที่จังหวัดนครพนมเพื่อส่งทีมนักปั่นและกิจกรรมเผยแพร่รณรงค์หลักธรรมาภิบาลในจังหวัดนครพนม ของโครงการถวายสมเด็จย่าพาฝันปั่นจักรยานไปงานชุมนุมลูกเสือโลกครั้งที่ 23 ที่ประเทศญี่ปุ่นณบัดนี้ขอขอบคุณครับ
ค่ะ 3 2 1โชคดีทุกท่ ค่ะ
มอบยังครับมอบยังเอาใหม่ครับคุณตา มอบใหม่ครับ ครับท่านผู้ชมครับทุกปีครับทางชมรมจักรยานและก็บรรดาพี่น้องที่มีจิตศรัทธาเนี่ยครับเราจะร่วมกันในการปั่นจักรยานบูชาพระธาตุพนมในวันที่ 11 สิงหาคมของทุกปีทำไมถึงจัดในวันนี้ เพราะว่าเป็นวันที่เราระลึกถึงองค์พระธาตุพนมในพังทลายเมื่อปี 2518 นะครับเดิมทีนี่คุณศินพรนาวัฒน์เป็นอดีตผู้จัดการไฟฟ้าธาตุพนมเป็นผู้จัดจะทำไมครับเพื่อเป็นการกระตุ้นในช่วงนั้นนะครับว่าพระธาตุพนมของเราพังทลายลงแล้วเนี่ยจะไม่มีคนนับถืออะไรประมาณนี้นะฮะเราก็จัดกิจกรรมขึ้นมาแต่ตอนนั้นมันมีความรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่าตอนนี้เรามีความรู้สึกศรัทธา เลื่อมใสในองค์พระธาตุพนมก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้นมาครับโดยเราจะมีการปล่อยตัวตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเช้าเลยนะฮะของวันที่ 11 สิงหาคมครับปั่นจากเทศบาลเมืองนครพนมไปที่อำเภอท่าพนมครับ ในระหว่างสองข้างทางนะครับจะมีบรรดาพี่น้องประชาชนมา ฝากดอกไม้บูชาองค์พระธาตุพนมนะฮะแล้วเราไปจะหยุดที่บ้านกลางตลาดบ้านกลางนะฮะนี่ก็จะมีบรรดาพี่น้องชาวบ้านกลางเนี่ยจะมา รวมตัวกันที่นั่งเพื่อที่จะมา บริจาคจตุปัจจัยแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาองค์พระธาตุพนมพอไปถึงวัดพระธาตุพนมฮะเราก็จะเอา ผ้าเหลืองที่พวกเราลงชื่อกันนะฮะไปห่มพระธาตุพนมนะฮะโดยหลวงพ่อพระเทวรมุนีท่านจะเป็นผู้ที่นำพาพวกเราแห่รอบองค์พระธาตุแล้วก็ห่มพระธาตุในวันนั้นครับเป็นสิริมงคลเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเชิญชวนบรรดาพี่น้องนักปั่นจักรยานใครก็ได้ครับไปร่วมกับชมรมปั่นจักรยานของเราครับโดยคุณจรวัฒน์ณรงค์กิจพานิชนะครับเป็นผู้ประสานงานและก็ทุกท่านนะครับณรงค์ชัยเถาศรีนะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์และลุงพร้อมเนี่ยถือว่าเป็นผู้จัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับถ้าอย่างไงวันนั้นก็จะได้เชิญทางท่านผู้ว่าการจังหวัดครับไปฟันเขาฟันธงนะครับปล่อยตัวจักรยานนักวิ่งใครที่เป็นนักวิ่งอยากจะร่วมในกิจกรรมนี้ก็เชิญได้เลยนะครับไม่มีปัญหาเราจัดความปลอดภัยให้กับท่านตลอดเส้นทางนะครับเชิญนะวันที่ 11 สิงหาคมที่จะถึงนี้ครับ
Clap your hands. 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 Everybody. Clap your hands. Clap. Here we go. Clap your hands. Clap your hands. Everybody. Clap your hands.